นะท่านใดอยากได้
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน
สิ่งที่เป็นสิริมงคลซึ่งก็มีราย
วันนี้รายการจ่าโกเก็บข่าว
อักขระนะมีอักขระของพระเดชพระคุณท่าน
พาท่านผู้ชมมาอยู่ท
หลายรูปด้วยกันที่ลงี
่พักสงฆ์พุทธอุทยานนครวัดธรรมสถาน
นะเป็นกลมเคียง นะฉะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นวัตถุมงคลที่
บ้านคลองทรายตำบลหนองตะเคียนบอนอำเภอวัฒนานคร
ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง นะสำหรับพ่อแม่พี่น้องและแขกผู้เกียรติทุกท่านท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วช่วงนี้
จังหวัดสระแก้ว ณสถานที่แห่งนี้ในวันนี้จะมีพิธี
ยังไม่ได้ทำอะไร นะก็หา
ทอดกฐินสามัคคี
ข้าวปลาอาหารรับประทานกันก่อนนะที่โรงครัวโรงทานทราบว่า
และมีพิธีพุทธาภิเษก รูปหล่อพระครูสมุบุญธรรมกตธรรมโม
ทางโรงครัวโรงทานเปิดแล้ว นะถ้า
พิธ
ทางโรงครัวโรงีทานท่านใดอยากจะให้
พุทธาภิเษกจะมีพระเกจิอาจารย์ดังๆนั่งปรก
ทางกองอำนวยการ ประกาศประชาสัมพันธ์ให้นะก็เขียนจดหมายน้อยมาก็แล้วกันเนาะ
หลายรูปด้วยกัน ประกอบด้วยพระเดชพระคุณ
เนื่องจากว่าโฆษกยังไม่มีเวลาเดินดูเลย
พระบูรพาจารย์หรือท่านเจ้าคุณน้อม
นะถ้า
เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีวัดป่าบ้านงง
หรือว่าคณะกรรมการท่านใดบ้าง เขียน รายนามคณะโรงครัวโรงทานนะที่มาร่วมในงานวันนี้นะจะได้มีโอกาสประกาศชื่อให้ก้องไกล
ธรรมยุทธ พระครู อัครธรรมวงศ์หลวงพ่ออำนาจ วัดป่าอรัญญวาสีเจ้าคณะจังหวัดสระแก้วธรรมยุทธ
วางไกล
พระครูวิมล
นะ ในการที่เรามาสร้างบุญสร้างกุศล
ปัญญานุยุทธ รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอจังหวัดสระแก้ว
ที่ พุทธอุทยานนครวัด
วัดเขาลานธรรมยุทธ
ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ
พระครูนิวิตปัญญาคุณหลวงพ่อเฉลิมเจ้าวาดวัดพวงนิมิตตำบลเขา 30 พระครูประหลัดสมศักดิ์
นะเดี๋ยวช่วงเช้าๆประมาณ ทำพิธีบวงสรวงนางรำวันนี้มีหลายท่านด้วยกัน
หลวงพ่อรวย วัดป่ามหาลาภบุญญาแสวงวนารามพระประหลัดทวีปุญญาวุโธประธานที่พักสงฆ์เขาย้อยผาแดงพระอาจารย์นำชัยโชติระโตประธานที่พักสงฆ์
ครับ สำหรับ เจ้าภาพท่านใด มีความประสงค์ที่จะ
แม่ย่าซอม
เป็นเจ้าภาพกฐินครอบครัว
พระครูสมุ บุญธรรม
ผ้าไตรแห่รอบศาลาการประเรียนและอุโบสถหลังเล็กของเราเนี่ย
กตธรรมโม ที่พักสงฆ์พุทธอุทยานนครวัดธรรมสถาน
นะท่านก็สามารถที่มาจับจอง
และพระครูใบดีกาพรชัยอุปสโม
เป็นเจ้าภาพผ้าไตรสบายจีวรอาภรณ์พระ
วัด ทับทิมสยาม 05 สำหรับ
หรือว่าเป็นกฐินครอบครัวกันเนาะแม่เนาะวันนี้ ทราบว่า
การทอดกฐินในวันนี้เป็นกฐินสามัคคี
พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์บอกว่าอยากจะให้
แต่มีเจ้าภาพหลักๆอยู่หลายท่านด้วยกัน
ทำกัน ไตรละ 999 บาทนะแม่
ประกอบด้วย คุณกฤตพล
ไตรละ 999บาทท่านใด
ศรีวงราช ประธานที่ปรึกษา
อยากจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
กิติมศักดิ์มูลนิธิตามรอยพ่อ
มาจองกันได้เลยเด้อแม่เด้อ รีบจองกันนะเดี๋ยวหมดแล้วไม่มีให้
คุณกาญจนาเงินงาม
ว่างั้นเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
พลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์
นะเป็นเจ้าภาพกฐินครอบครัวมาลงชื่อ
ประธานที่ปรึกษามูลนิธิพิทักษ์พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม
นะ จะได้เขียนชื่อเขียนนามสกุล
ประธานที่ปรึกษาชมรมพิทักษ์พระพุทธศาสนาดร.ทิติชัยนาม
มีรายชื่อ เดี๋ยว คณะกรรมการ
ประธานโครงการ
ที่จองกฐินช่วยจดรายชื่อนะเดี๋ยวช่วงรับผ้าไตรเราจะได้เช็ค
สี่เสาหลัก และคุณ ทินิสรทางทอง
มันเหลือกี่ผื นะ
อันนี้คือเจ้าภาพหลักของการจัดทอดกฐินในวันนี้
ฉะนั้นท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตร นะช่วงนี้ก็มีเจ้าภาพหลายท่าน
ส่วนพิธีพุทธาภิเษกนั้น เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม
นะที่มาร่วมกันจับจองเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
เข้าไปชมในพิธีพุทธาภิเษก
นะเป็นเจ้าภาพกฐินครอบครัว
โดยพระเกจิอาจารย์ดังหลายรูปที่ผมได้
นะ ก็ มีหลายท่านแล้ว
เอ่ยนามท่านไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
นะ เราก็อยากจะทราบว่า
เราเข้าไปชมกันเลยครับ
โยตยาโร โร เจตังรัตนาตยัง พระโส ที พระวัน ตุเม เชิญท่านแขกผู้มีเกียรติห้า พระพุทธังอาราธนาอาราธนาพระพุทธเจ้า พระสังฆังอาราธนาอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธฐานและจะได้นอบน้อมอาราธนาทูลเชิญโดยพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมายุรยาตายังมณฑลพระพาพิธีนี้เปิดบารมีมหาบารมีด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ตานะเมตตามหาบารมี เชิญพระฤาษีนารอด เมตตานะเมตตามหาบารมี เชิญพระฤาษีนารายณ์ เมตตานะเมตตามหาบารมีเชิญพระฤาษีตาไฟเมตตานะเมตตามหาบารมี เมตตานะเมตตามาสีปู่เจ้าสมิงพรายราชินีสีสีแก้วคำปองนาคี
ให้สุขี ขอประชาให้ฟ้า ทั่วทาง
ผู้เก่งกล้าประชาใด รอบปีวันของทัพไทย
ตังจาน ริมาตุขีอันตานังปริหารันตุตังตวามารังตุวาหนังติตุตาจานตรังระตังเนปิวิงตุนราตภาสีเตปฏิติโตมาหังโพนโทธัมมะโตธัมมะตังเอกังธรรมยังภควาอามันเตติภิกขโวติปตันเตติเทวะอนิตายปริจิตายสุตมาราคายเนสตานิสังกาปาตุขังตุปติตุขังตุติภวันตินามัง ตุปินาปา ปิยาตาทิวาวิสังวาสันทังวาสมติตุปทังเจตังสมาธิโนสุกตายอนุทิตายพระอรุณาเมเม เจโตวิมุตติภาเรอโนทิโสพระนาเมเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัจจาอเนปานาอเวราอัพยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานังปฏิรันตุสัพเพโตปยาเวโนทิโสพระนาเมเจโตวิมุตติสัพพาเอภยาปัจจาอเนกาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาอเว ปัจจา อเนกา นังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายตาปาตุปฏิมา เทวาอัพยาปัจจาอเนกา ยาปัจจาอเนปริหารันตุสัพเพปุราติมายอธิสายปาปันโนปัญญาอุปการะมิสัมปันโนตานังปริหารันตุตาปัจจาอเนกาเพเหติมายติสายสายปานา วรังเอเตนะสัจวันเจโนชยันตุชยมัง ตุเตชยมังคลังนันติเมตรนันโตโพธิยาโมเลตามกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหชยันตุชยมัง อปราชิตบัลลังเตสีเตปตวิโปกเรอภิเสเกตามกมวนตานังอาคัมปัตโตปโมตติตุนัง สุมังคลังสุปาภาตังสุหติตังสุตโนสุมโหตจตุเยตัง
รองประธานท่านดับ เทียนน้ำมนต์ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะเราก็จะได้ถวายจตุปัจจัย กับ พระคุณเจ้าที่
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เอาภาพลงให้นิดหนึ่ง
รายการจากโกเก็บข่าวพาท่านผู้ชม
พระเจ้ากับพระสมเด็จพระนเรศวรด้วยใช่ไหมครับพี่
มาถึง ช่วงสุดท้าย ของพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อพระครูสมุบุญธรรมกตธรรมโม
ภาพนี้นะครับภาพละ 300 บาทใส่เลยครับใส่พานเลย ใครจะอยากได้ภาพไหนมาชี้บอกเลยนะครับเฉพาะภาพนี้นะฮะ300 บาท
นะครับ ณ ที่พักสงฆ์พุทธอุทยาน นครวัดธรรมสถาน
ร่วมอนุโมทนาบุญ300 บาทรับหนึ่งภาพนะ
บ้านคลองทราย อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วแห่งนี้
พุทธาภิเษก 9 วาระ วาระนี้เป็นวาระที่10 เอาลงมาทั้งหมดเลยเอาลงมาทั้งหมดเลย
นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ
เดี๋ยว
ในเพจ Facebook ของนิสานพระเครื่อง aphinihan นะครับมีข่าวคราวอะไรต่ออะไรให้ท่านได้ชมอีกมากมายเลยนะครับสวัสดีครับ
ให้พ่อทวีมอบให้เนาะ เตรียมพาน เอา ขอเอาอีกตัวนึง
เวลาแล้วนะ ใกล้เวลาแล้วว่าอย่างนั้นเนาะ มารับเลยไปถือไว้เลยจ้า หัวอกหัวใจเตรียมเลยจ้าแม่จ๋าเตรียมเลย ใครมีสี่แม่เด้อ มาเลยจ้ามาเลย
สัพพะประหลัดอาราธนาศีล อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อภิวาเทมิ ธัมมังนะมัสสามิ สุ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สะปะริวานัง กฐิน ทิทังคุสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต หาตุ ปฏิคัน ปฏิคันเหตวะ จะ อิมินา สุเสนะ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นได้รับแล้ว ขอจงกางกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนหมื่นหมื่นปี
อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งที่ไม่ควรจะมีควรจะเลิกก็คือ